สวัสดีจ้า พบกับช่อง Ying Kob Lunla สวัสดีวันสงกรานต์จ้า วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายนนะ สองพัน ยี่สิบเอ็ด ขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะคะ ร่ำรวยเงินทอง นะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา วันนี้กบก็จะสรงน้ำพระกันนะคะ โกก็ง่ายๆค่ะ สรงน้ำพระเมื่อคืนจัดดอกไม้ค่ะ นี่สรงน้ำพระนะคะ
มันมีหลายทางป่ะ
เมื่อคืนจัดดอกไม้ พระพุทธชินราช พ่อปู่ พ่อปู่ทวด นี่พ่อปู่ ปู่ชีวก พระพิฆเนศพ่อแก่อ่า สรงน้ำพระ
ปู่เฮงๆรวยๆนะ อ่าถ่ายไปถ่ายไป สวยสิใครรู้ซะมั่ง ถ้าไม่สวยก็ไม่ใช่พี่กบแล้วแหละ อืมเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกัน
ปีใหม่ไทย
โอเค น้องไปข้างใน
อืม
ขอให้
วันหนึ่งขออย่างต่ำไม่เกินห้าพัน
เยอะไปไหม
ลงวิดีโอนะจ๊ะ พูดอะไรดีๆหน่อยนะ
อย่าง อย่างน้อยอย่างน้อยก็สามพันก็ดีนะคุณสปาให้ให้สปาให้
ไม่ตัดนะคะ เอาทุกอย่าง
พันหนึ่ง สปาได้พันหนึ่ง
ร่ำรวยเงินทองมีเงินมี
ร่ำรวยความสุข
ทองใช้ดีๆนะจ๊ะ
สาธุสาธ
ให้พรนะปู่นะ
ุ
<laughs> สะกิดปู <laughs> มีสะกิดปูนะ
แต่เทียนไม่ได้เมื่อกี้ถ่ายรูป
อืมเดี๋ยวไหว้เจ้าที่เจ้าทาง วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยจ้า วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยจ้า วันดี ฤกษ์ดีแล้วก็ ไหว้กลางบ้านขออภัยเจ้าที่เจ้าทางกลางบ้านด้วย ผลไม้เก้าอย่าง ดาวเรืองไม่มีก็ใช้ดอกไม้แทน น้ำผ้า แก้ว ธูปเทียนเทียน เล่มแล้วก็ ธูปค่ะ วันนี้วันสงกรานต์ทุกคนต้องไปทำงานไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ ทุกคนต้องไปทำงานกันหมดเลยเลยเงียบเลยปีนี้ เพราะนั้น เดี๋ยววันนี้ต้องไปทำงานแล้วบ๊ายบายชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ไปแล้วนะ
ตัวเองทำอะไรคะ
จัดดอกไม้
จัดดอกไม้ไปไหนคะ
พรุ่งนี้จะส่งน้ำพระ
ส่งน้ำพระ เหรอ
ไม่มากันแล้วแต่
เหรอ ใครไม่มา
เจเปิ้ล
เจเปิลใครอีก
หญิง อีน้องรัด ไม่มาก็แล้วแต่
โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ติ๊ก
เออ
แล้วแม่ติ๊กไม่มาพรุ่งนี้แม่ติ๊กไม่ไปกับเราเหรอ แล้วแต่
อุ้ย <laughs> แล้วแต่
ทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งแล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ